วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung Channel นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ การทอดกฐินหรือการถวายผ้ากฐินเป็นการ ทานเป็นการถวายทานที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ ในคัมภีร์พระ วินัยปิฎก ชื่อมหาวัตร เรื่องกฐินขันธ กะ หมวดว่าด้วยกฐินว่าครั้งหนึ่งมีพระภิกษุชาวเมือง ปาทาหรือปาวาจำนวนสามสิบรูปที่เดินทางมาด้วย หวังจะเข้า เฝ้าพระผู้มีพระภาค ซึ่ง ประทับอยู่ณ พระเชตวัน เมืองสาวัตถี พอถึงเมือง สาเกตอีก หกโยชน์ จะถึงเมืองสาวัตถีก็ ถึงการเข้าพรรษาจึงต้องอยู่จำพรรษาณ เมืองสาเกต ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ในระหว่างจำพรรษาอยู่นั้นก็มี ความกระวนกระวายในการอยากจะเข้าเฝ้าพระผู้มี พระภาค ขั้นขันเมื่อออกพรรษาก็รีบเดินทางไปยังเมืองสาวัต ถีเพื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ทันทีทำให้น้ำหรือโคลนตมปะ ปะเปื้อนจีวรในระหว่างเดินทาง เมื่อภิกษุเหล่านั้นได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ทรง ปฏิสัน การด้วย ภิกขุภิกษุ เหล่า นั้นและทรง กราบถึง ความลำบากของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นจึง ทรงยกเป็นเหตุมีพระพุทธานุญาตให้กราบกฐิน และโปรดให้เป็นการ สงฆ์ถือเป็นสังขาร สังฆกรรม สำหรับภิกษุทั้งหลายทั่วไปในระยะ ภายหลังวันออกพรรษา แล้วหนึ่งเดือนตั้งแต่วันแรมเก้าค่ำเดือนสิบ เอ็ด ถึง วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ผ้ากฐิน ผ้าที่จะทำเป็นผ้ากฐินได้นั้นเป็นผ้าใหม่ก็ได้ ผ้าเทียมใหม่ก็ได้ ผ้าเก่าหรือผ้าบังสุกุลก็ได้ แต่ผ้าเหล่านี้จะต้องมีพอที่จะทำไตรจีวรผืนใดผืนหนึ่ง ผ้าไตรจีวรของพระสงฆ์มีอยู่สามผืนคือสบง ผ้านุ่งจีวร ผ้าห่มและผ้าสังฆาทิ ผ้าซ่อนห่มหรือผ้าพาด ผ้านี้คือผ้ากอง องค์กฐินส่วนหนึ่งของอื่นๆไม่ใช่องค์กฐินแต่เป็นบริวารกฐิน บริวารกฐินนี้จะมีมากหรือน้อยก็ได้ไม่มีกำหนด แล้วแต่ตามศรัทธาของผู้ถวายกฐินหลวงเป็นพระราชทานกรณียกิจของพระบาทพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นพุทธาทะเลเอกอัครพุทธศาสเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้ากฐินด้วยพระองค์เองหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระราชินีพระโอรสและพระธิดาเสด็จประธานดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์รวมทั้งพระกฐินที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระบรมวงศานุวงศ์ราชสกุลองคมนตรีหรือผู้ที่ทรงพระราชดำเนินเห็นสมควรให้เสด็จแทนพระองค์นำไปถวายยังพระอารามหลวงสำคัญ สิบหก พระอารามที่สงวนไว้ในให้มีการขอพระราชทานก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ